หาตัวคนแทงให้หน่อย ก็ถ้าหาไม่เจอ ใส่สูตรรอเลย
ผมไปปั้นคนอะไรอย่างมันเลยเฮีย
ฟันใครอะ
ปั่นเวสลี่ว่ามาปล้นโนล่าเสร็จแล้วไปปั่นบีจีว่ามาปล้นโอ้ปั่นไปเรื่อยไอ้เฮียฮาชิบหาย ซวมแตกยังพี่บินฮะ
เออดิเฮียท้องเสีย
โถมังโกไม่หกสแลมดังกันดิ
ไม่มีแต่ลำดังอ่ะโอ้ วันนี้
เป็นเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องละ ไปคุยเลยคุณผู้หญิงอย่างนี้คุยเลยคุยเลย
เพิ่งนอนโรงพยาบาล
ยาวเลยยาวเลยยาวเลยอย่างนี้ยาวแล้ว
จะไปนอนใหม่ปะ
นอนอีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับพี่บังสวัสดีครับพี่บิลลี่
สวัสดีครับ
เฮ้ยไอวิน
สวัสดีครับ
ครับพี่
ยังไง
เช้าแก๊งมึงมาแทง พวกกูอะ ใส่ชุด NTR
นะ
เออ
แก๊งผมอะนะ ใครอะ
เออใส่เสื้อ NTR มาแทงอะ เนี่ยบังตามหาอยู่เนี่ย
11 โมงมา11 โมง
11 โมง
เออใครอยู่มั้ง
อ๋อไม่ตื่น
11 โมงใครอยู่บ้างวะ
ไม่รู้อะ
อันเดี๋ยวดาร์คแชทให้นะพี่11 โมงใช่ไหม
ชุดแบบผมได้เหรอพี่
ใส่เสื้อ NTR เออใช่เสื้อเขียเล่เนี่ยเออไอเสื้ออย่างเงี้ยใช่
ได้ครับ ดักแชทน่ะเดี๋ยวไอโก
ไม่บังจะ ก็คุยน้อมดีๆแล้วกัน
ใครโดนอ่ะใครโดนคุยเลย
ไอ้เฮีย
สรุปใครโดนแทงอะพี่
ใครโดนแทงอะพี่แต่พี่แจ๊คบอกว่าเป็นพี่บังแล้วพี่บังบอกใครโดนคือ
บังไอสัตว์บัง บัง
ตอนแรกมึงพูดว่าไงอะไม่ได้ฟัง มึงบอกว่ากูโดนแทงเหรอ
แก๊งเราโดนแทงแก๊งเราโดนแทงพวกมันแทงเราแค่นั้นแหละพี่ต่อเลย
คนน้องๆในแก๊งพี่โดน
โดนอะไรแทงอะพี่อาวุธอะ
M9 มั้ง
M9 แก๊งเรามีใครมาวะ
ไม่มี
มีโกมีตู้
ไอ้รู้ถืออะไรอ่ะ
M9
ไอ้รุดแดกเจอร์ไม่ใช่เหรอ
M9 ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เออน่าจะ M9 นะ
236
พี่เหนียว
พี่เหนียว
พี่เหนียวเหรอ
พี่เหนียวแกยังไม่มา
พี่ใบพี่บูม
พี่ใบพี่บูมก็ยังไม่มา
มึงพูดไปนี่แต่ดูเยอะนะ
แต่ก่อนถามก่อนตอนนี้ได้แบบว่าแก๊งได้ปล้นใครบ้างปะเนี่ย
ไม่ได้ปล้น
ไม่ได้ปล้นเลยครับ
สั่งห้ามปล้นไหมครับ
แล้วรอบเช้ามีใครอยู่บ้าง
รอบเช้าอันนี้ไม่ทราบมันต้องถามวินดิไอ้วิง แน่อยู่
เออถามไอ้ชิมิ
เคยแกล้งคนอื่นไปทั่วเลยเนี่ย
กูเซ้งแม่งหรอ
จะ
คิดจะเล่นก็เล่นเนาะพวกมึง
พี่เก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่านะ
กลัวมันเหงาไงเราก็เหงา หาอะไรเล่นหน่อย
แล้วก็หาเพิ่มด้วย
เราแรงเหงากว่าเขาอีก
ให้มันดูปั่นป่วนหน่อยจะได้ไม่เหงากัน แป๊บนึงเดี๋ยวเดือดแล้วคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ ตามนั้นตามนั้น
พี่ไม่มีไม่ใช่เหรอมีแหละ
พี่อามีแต่สนับ
ยูชินก็มีปากฉลาม
แป๊บนึงครับพี่ผมขอนึกแป๊บนึง เหมือนจะมี ตอนกี่โมงครับพี่อันนี้
ประมาณ11 โมง
ประมาณ11 โมง11 โมงที่เป็น airdrop ใช่ป่ะพี่
ไม่ใช่ครับ แถวแถวไปเลยนะดูก่อน
อันนี้เรื่องอะไรครับผมไม่รู้
แถวแถวตู้เลยอ่ะหน้าตู้ตรงที่มันไม่เป็น safe zone อ่ะ
คืออันนี้คืออะไรครับ
คนในแก๊งที่โดนชุด NTR แทงกันดิ
ผมไม่แน่ใจแล้วแต่รูปตอน11 โมงผมอยู่คนเดียวครับ ผมไม่เห็นได้
แก๊งอื่นมัน
แต่ตอนเช้าเลย
มึงทำเสียงหล่อกูโกรธ
ไม่ได้ครับไม่ตอนเช้าเลยอะครับถ้าตอนเช้าเลยแบบเช้า มีผมอยู่กับวิงครับ
แล้วคนชื่อวิงนี่มีอะไรบนอะไรบ้าง
มีไม้พู
มีอะไร
ไม่มี M9
วิงครับผมเห็นวิงคนเดียวเพราะผมเอาของไปส่งไปฝากส่งให้แกงครับพี่วิงเมื่อเช้า ตอนหลังจาก
พี่บังว่าแป๊บนึงนะพี่บังเดี๋ยวผมโทรถามมันก่อนว่ามันโดนอะไรสรุปโดนอะไรแทน
ครับ
บอกว่า M9 ไม่ใช่เหรอ ลองโทรดิ
น่าจะเดี๋ยวผมเช็คให้ทีนึง
พ่อโหล เออ
ฮัลโหล เมื่อเช้ามึงโดนอะไรแทง โดนอาวุธอะไรอาวุธอะไร อ่าฮะ หน้าตู้ มีดหรือปากฉลามไม่แน่ใจผมมองไม่ทันแต่โดนแทงอ่ะฮะ ให้บังมาคุยอยู่ ได้ โอเค มีดหรือปากฉลามเนี่ยแหละพี่น้องมันบอกมันไม่มองไม่ทันอ่ะมันกำลังเอาของจากรถอยู่
อันนี้คือคนที่เป็นพี่ๆในดูไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่น้องดูไว้
ใช่ใช่
ถ้าปากฉลามก็ยูชินคนเดียวแล้ว เวลานั้นอ่ะ
ไม่แต่ยูชินบอกว่ายูชินเข้ามาส่งของเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแล้วผมก็ไปผมเจอสิริครับตอนไปส่งของใช่ถามสิริครับได้ได้ได้ถามสิริได้เลย สิริอยู่ตู้ผมเจอครับ
แล้ว
เรียกสิริมาได้เลย
อย่างนี้ก็แสดงว่าคนอื่นใส่ชุดแก๊ง NTR ดิ
อันนี้
คิดว่า
อันนี้คงต้องหาตัวแล้วครับถ้าอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนเช้าผมมั่นใจครับว่ามีแค่
ว่าไงเธอ
เสียงเขาแบบ
วิง ที่ผมส่งของให้ครับ
ละมุนน่ารักมาก
แล้วก็ผมด้วย มันปลอมชุดอย่างนี้มาแทงได้เหรอครับอย่างเงี้ย
มีได้ถ่ายรูปไว้ไหมครับพี่
ได้
ไม่อะถ้าถ่ายมันก็คงจะชัวร์อาวุธที่แทงไปแล้วล่ะ
เขาถ่ายเห็นเอาอ๋อเออ
คือ
เพราะว่าถ้ามันมีรูปอะมันก็โชว์อาวุธแล้ว
น้องมันบอกว่าน้องมันบอกว่ามันเบิกแบบเอาของจะใส่ตู้จากรถอ่ะ
อ๋อถ่ายไม่ทัน
ใช่ครับ
งั้นพี่ให้เวลา ถึง6 โมง
นี่หาตัว
หาตัวคนแทงให้หน่อย ก็ถ้าหาไม่เจอ ใส่สูทรอเลย
ปะพวกเรา
ไม่เดินกลับเหรอ
ปะครับเธอ ไปแล้วปะ
อะไรนะ น่าจะแกล้งมั้งดูจากการที่แจ็คคุยกับบางเมื่อกี้ดูทรงละ เออ
จาก BTB จ้ะจ้ะ
บางครับพี่มาซื้อโทรศัพท์สองเครื่องครับ
อ๋อได้ครับ
สองเครื่องสองเครื่องสองเครื่อง
1682ครับ
แต่ไม่ได้ครับ
37ครับ
137ใช่ไหม
บางเลขอะไรบาง
ค่ะ
กระเป๋า14969น้อง
จ้าครับซ่อมเหรียญซ่อมเหรียญซ่อมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เฮ้ย เครื่องละพันไม่เหรอนี่
นายหน้านายหน้า
อ๋อ เอาสีอะไรครับเอาสีอะไรฟ้าเขียวขาว
เลือกครับ
ฟ้าสองเลยครับ
ฟ้าสอง
ยังไงดูด้วยตามร้าน มีที่ไหน
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรครับ
มีให้ครับ
1682ครับ
อะไรนะ
บัตรแดงพี่หลงไม่เต็มตัวแล้วพี่โท
ขอบคุณครับ
ครับผม
ว่า
ห่าน
นี่ไอ้สัตว์ ซื้อเยอะขนาดนั้นเลยเฮีย
ซื้อก่อนหน้านี้ปะ
ไม่แล้วเก็บไม่ได้ด้วย
มีซื้อตอน200,000มีซื้อ200,000 2ใบมั้งแล้วก็มีซื้อ50,000อีกสอง
แล้วซื้อเก็บไม่ได้ด้วยใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออแล้วเก็บอย่างงี้ไม่ได้แล้วอย่างงี้ก็สมมติถ้าจะ
อุ้มไม่ได้เว้ย
ก็หาทุกอัน
อุ้มไม่ได้เว้ยเขาตั้งกฎหมายแล้วครับ
ทุกคน
บังคับเล่นเหรอ
ถ้า NTR มาเหลืออะไรอ่ะ
มา
ตึงใส่นะตึงใส่นะรู้ปะ
ทำไมอ่ะ
ไปปั่นกับบังมาว่ามันมาแทงเราเมื่อเช้า
เออ แล้วบอกกันว่าให้หาตัวคนแทง
หาตัว
6 โมง
ภายใน6 โมง
ถ้าไม่ได้ก็ใส่สูท
ถ้าไม่ได้ใส่สูทรอเลย ตึงเลยนะตึงใส่ไปเลยนะเพราะมันมาแทงอ่ะ
คุณเหลียใช้กล่องไหมครับ
อันนี้คือพี่ตึงแล้วเหรอ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.